ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Muffin963 Infinity ถ้าหน้าจอมันมีอะไรแปลกๆไปให้หมอต้องขออภัยนะ เรามาแย่งที่เขานอนนะคะเป็นที่นอนเขานะคะ พวกเรามาอาศัยที่เขาใช้ละกันเนาะ <laughs> โอเค พอดีว่าแม่หมอทำคลิปเรื่องพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บอกว่าต้องการบอกอะไร แล้วมีคนแชร์มาว่า เขาอะช่วงนี้หมกมุ่นกับการเขียนอะไรสักอย่างแม่หมอก็เลย inspiration ว่าเดี๋ยวแม่หมอจะขออนุญาตเปิดไพ่ guideline เป็นพรสวรรค์ส่วนตัวแล้วกันเนาะหรือว่าคำ guideline ที่ได้จากการสื่อสารกับโลกภายในของคุณหรือการเขียน ขออนุญาตตั้งว่าเป็นพรสวรรค์ นะคะ หรือพลังงานพิเศษบางอย่างที่จะผุดขึ้นมาในตัวคุณช่วงนี้นะคะ อาจจะไม่ได้ ทำคลิปได้ยาวมากนักเท่าที่ไพ่จะแจ้งนะคะ โอเคมา เริ่มกันเลย พรสวรรค์หรือพลังงานดีๆที่จะผุดขึ้นมาช่วงนี้โอ้ อยู่เฉยๆก่อนนะคะลูกอย่าเพิ่งดิ้นหรือบิดขี้เกียจอะไรนะคะ3มีอีกไหมคะอู้ The Fool เฮ้ยอิสระเสรีมากเลยดีมากดีมากดีมากนะคะ จริงๆพลังงาน The Fool มาแล้วก็ถือ amethyst ด้วยแล้วก็สีเหลืองด้วยแม่หมอจะบอกว่าพรสวรรค์ของคนที่เข้าจะมาชมวันนี้มีความหลากหลายนะแต่พลังงานในตัวคุณเนี่ยเป็นความเป็น energy ของนักเรียนรู้สร้างสรรค์และไม่ยึดติดกับรูปแบบบางทีพรสวรรค์ที่หมอจะพูดออกไปอาจจะไม่ใช่เชิงทฤษฎีหรือวิชาการแต่เป็นไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่ดูมี energy ของความอยากรู้อยากลอง นะคะ อิสระไม่ชอบพันธนาการชอบใช้ชีวิตเสรีภาพอิสระแล้วรู้สึกว่าไม่อยากใช้ชีวิตตามใคร ไม่อยากได้รับการบงการ คุณน่าจะมีพลังงานของสายจิตวิญญาณหรือสายพลังงานอะเหมือนจะรู้เป้าหมายในชีวิตที่แก่นแท้สุดท้ายก็ไม่อยากเอาอะไรอะอยากให้มาเดินทางอยากให้มาเรียนรู้คุณอะเป็นจิตวิญญาณของนักเดินทาง มาพร้อมพลังงานศักดิ์สิทธิ์นะคะเพราะฉะนั้นพรสวรรค์สีม่วงขึ้นมาเนี่ยแน่นอนมีพรสวรรค์ในพลังงานของจิตวิญญาณสูง สามารถที่จะเรียนรู้ต่อยอดและพัฒนาในเรื่องขององค์ความรู้และญาณทัศนะญาณปัญญา แล้วก็สามารถที่จะบางคนรับพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ นะคะมีพลังงานที่รู้เห็นหรือรับพลังงานสิ่งดีๆได้แล้วก็มีพลังงานของชอบเรียนรู้อันนี้เป็นพื้นฐานของคุณเลย นะคะเพราะจักระที่3ขึ้นชัดมากว่าเป็นชอบมี self-esteem อะ self love self worth self-esteem self love ก็คือรักตัวเองเป็น เห็นคุณค่าตัวเองนะคะ self-esteem คือตระหนักรู้ในสิ่งที่ตัวเองมีคุณค่าแล้วหาความสุขใส่ตัวได้มีความสุขกับเรื่องง่ายๆเล็กๆได้ดีนะคะไม่ต้องหาวัตถุเข้าของอะไรเยอะคุณก็สามารถที่จะ มีความ create สร้างสรรค์ที่จะหาความสุขใส่ตัวเองได้ มีงานอิสระหรืองานอดิเรกหรือไลฟ์สไตล์ชีวิตที่ ที่ไม่ต้องยึดติดกับใครก็สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองอะ แล้วก็เป็นนักเดินทางไม่ได้แปลว่าต้องเดินทางท่องเที่ยวตลอดเวลาแต่รู้สึกไม่ยึดติด กับอะไรที่มันจำเจซ้ำซาก ต่อให้จะอยู่ในที่เดิมๆก็แล้วแต่แต่ว่าจะมีลูกเล่นหรือ แรงบันดาลใจใหม่ๆเกิดขึ้นทุกวันแม้แต่เพียงสมมติคุณชงกาแฟเนี่ยคุณอาจจะมีลูกเล่นในการเลือกแก้วกาแฟชงกาแฟหรือมองพลังงานสายฟ้าสายลมแสงแดดมีจินตนาการสูงแม่หมอคิดว่าคุณน่าจะเห็นดาวเห็นเดือนเป็นรูปเป็นร่างเห็นท้องฟ้าเป็นรูปเป็นร่างนั้นรูปร่างนี้นะคะมีความสุขง่ายอ่ะเป็นคนที่มีความสุขง่ายนะคะ self-esteem สูง self-worth คือเห็นคุณค่าในตัวเองอะตระหนักรู้ในคุณค่าในตัวเองไม่พาตัวเองไปในที่ที่ กังวลสงสัยรู้จักหลบรู้จักหลีกแล้วก็หาความสุขใส่ตัวเองได้ดีนะคะถือไม้ด้วยเป็นคนบ้างานส่วนหนึ่งเลยนะ พรสวรรค์ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนบ้างานหรือเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิต แต่เป้าหมายที่แท้จริงอะไม่ได้แบบยึดติดสามารถยืดหยุ่นและเปลี่ยนแปลงได้แล้วคุณเห็นที่น้ำไหมคะเป็นรูปแบบ ดอกไม้เลยแม่หมอรู้สึกว่าคุณมีพลังงานของการ healing หรือเยียวยา ถ้าไม่ใช่นักศิลปะก็อาจจะเป็นชอบทำเพลงนะคะฟังเพลงหรือเป็นคนที่คุยเล่นกับตัวเองคุยเล่นกับสัตว์น้องหมาน้องแมวได้ดีอยู่กับธรรมชาติดี สื่อสารกับโลกภายในข่าวดีของคนที่เข้ามาชมคลิปคุณอาจจะเจอเด็กน้อยคนนั้นในตัวเองแล้วอะตอนเนี้ย คุณเจอเด็กน้อยคนนั้นในตัวเองเด็กน้อยที่ไม่ได้บังคับขู่เข็นให้คุณทำนั่นทำนี่อะแต่เป็นเด็กที่เหมือนกับทำให้คุณได้เป็นตัวของตัวเองอยากทำก็ทำไม่ทำก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เครียดไม่วิตกกังวลมากนะคะหลุดออกจากพันธนาการหลายๆอย่างได้ง่ายเพราะว่าจิตใจมันเหมือนกับ เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ นะคะนี่คือพลังงานอะมาดูอันนี้คือมันมาที่หลังอะแต่มันเปิดขึ้นก่อนนี่แปลว่าเนี่ยมันเป็นพรสวรรค์ติดตัวคุณมานะคะเป็นพลังงานจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์นะ นะคะบริสุทธิ์สดใสอะแล้วไอ้ช่วงนี้ล่ะคะ3ใบนี้ช่วงนี้นะ อุ้ย โห Third Eye ตาที่3เปิดแม่หมอจะบอกนะว่าถ้าใครช่วงนี้นั่งสมาธิสวดมนต์เขียนไดอารี่เขียนหนังสืออ่านหนังสือหรือเข้าฌานสมาธิหรือช่วงนี้อยากจะอยู่กับตัวเองนั่งสมาธิอะไรก็แล้วแต่คุณกำลังจะดาวน์โหลดองค์ความรู้ครั้งสำคัญเข้ามาในชีวิตอันนี้ก็บอกไม่ได้นะว่าเป็นเรื่องอะไรมั่งเพราะว่าญาณทัศนะคุณจะเปิด พาช่องทางหรือ channel อ่ะ portal ที่จะเปิดออกหลังจากนี้ค่ะคุณจะเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณคุณอาจจะดาวน์โหลดองค์ความรู้มาเยอะมากอะตอนเนี้ย นะคะไม่แปลกเลยนะที่หลังๆมาแม่หมอเปิดไพ่ช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่ใครอยากอยู่กับตัวเองเนี่ยมันเป็นช่วงที่สงบนิ่งเพราะเขากำลังจะส่งญาณทัศนะหรือองค์ความรู้มาสู่คุณ คุณฝากความรู้อะไรไว้กับจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะดาวน์โหลดมาสู่คุณเพราะนั้นช่วงนี้เป็นไปได้น่ะหยุด ที่จะไม่ดูโซเชียลออนไลน์ ดีที่สุดเลยเป็นไปได้ดีที่สุดนั่งสมาธิ นั่งสมาธิสวดมนต์หรือถ้าไม่ได้ไปสายสวดมนต์เขียน สื่อสารก็เป็นการเขียนทำให้คุณรู้จักตัวเอง นะคะไม่แนะนำให้เสพข้อมูลหรือฟังด้วย แนะนำให้เพราะว่าจักระที่7เนี่ยเวลาจะปรับสมดุลจักระที่7คืออยู่กับอากาศที่ดีค่ะอยู่กับแสงแดดตอนเช้าอยู่กับสายลมอยู่กับธรรมชาติอยู่กับคนที่มีพลังงานดีหรืออยู่กับตัวเอง เนี่ยค่ะ คุณกำลังจะดาวน์โหลดญาณทัศนะหรือองค์ความรู้เพราะนั้นเดี๋ยวพรสวรรค์น่ะไพ่ High Priestess คือไพ่ที่จะรู้ได้เฉพาะตัวนั่นไม่บอกเราอีกนะคะ โอ้หนึ่งดาบชัดเจนมากพรสวรรค์ของคุณคือผู้มีทัศนะและญาณปัญญาความเฉลียวฉลาดขั้นสุด เห็นหนึ่งดาบไหมอะไรที่มันซับซ้อนย้อนแย้งคุณจะเคลียร์ชัดทั้งหมดเร็วที่สุดเนี่ยมิถุนายนนี้ค่ะ วันนี้ว่าแม่หมอเปิดไพ่วันที่23เท่าที่หมอเช็ค ดาวเกตน่าจะย้าย เพราะนั้นก็ไม่แปลกเลยนะคะที่ แม่หมอเราเคยสงสัยในชีวิตว่าเราเกิดมาทำอะไร เราเคยรู้สึกว่ามันมาถูกทางหรือเปล่าคุณจะได้รับคำตอบและความชัดเจนทั้งหมดซึ่งมันไม่ได้เป็นคำตอบที่ออกมาเป็นคำพูด มันเป็นพลังงานเป็นออร่าคุณสะสมอะไรไว้ตั้งเยอะตั้งแยะ แม่หมอจะพูดนะว่าคุณสะสมความรู้ญาณทัศนะ ภูมิปัญญา มหาสติมหาปัญญาความเฉลียวฉลาดเยอะมากคุณหาจากที่อื่นไม่ได้คุณหาจากหนังสือไม่ได้คุณหาจากแม่หมอไม่ได้คุณหาจากคลิปวิดีโอคุณหาจากโค้ชไลฟ์โค้ชอื่นไม่ได้คุณต้องอยู่กับตัวเอง เพราะเวลานี้คือหลายๆคนจะได้กลับบ้าน คำว่ากลับบ้านของแม่หมอเนี่ยมันไม่ใช่การกลับบ้านที่จะต้องเสียไปหายไปแต่มันคือย้อนกลับเข้าอยู่โลกภายในในจิตวิญญาณตัวเอง นะคะ จะค้นพบความสุขสงบที่แท้จริง อยากรู้อะไรได้รู้อยากเห็นอะไรได้เห็น โอ้โหแล้วบางคนจะพูดนะพรสวรรค์พิเศษของคุณ คุณจะมีญาณทัศนะที่สามารถอ่านใจคนได้ อ่านความคิดคนได้ โดยเฉพาะคนในบ้านในครอบครัวและถ้าใครที่โสดนานมากแล้วค่ะ แล้วรู้ว่ารอคู่พลังงานจิตวิญญาณคู่ twin flame คู่ soulmate รอบนี้นะคะแม่หมอพูดแล้วใช่ไหมว่ามันจะไม่มี emotional เข้ามาเกี่ยวมันจะเป็นแค่ญาณทัศนะที่เชื่อมกันแล้วมันเหมือนกับกำลังจะดึงดูดกันมาด้วยเพราะฉะนั้นถ้าคุณลังเลสงสัยในพลังงานมันจะเคลียร์ นัยยะคือ จะเจอกันตัวเป็นๆอะพรสวรรค์ของคุณหนึ่งอย่างที่ติดตัวมาคือคุณจะมา union กับคู่ของคุณ จะมา union กับคู่ของคุณนะคะสายรุ้งขึ้นเนี่ยปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นปาฏิหาริย์รอบนี้ มันไม่ใช่ปาฏิหาริย์ที่ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่มันเป็นปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นจากความคิดของคุณเอง ญาณทัศนะของคุณเอง อยู่ดีๆอยากไปทำสิ่งนั้น อยู่ดีอยากไปทำสิ่งนี้ แล้วมันจะดึงดูดปาฏิหาริย์หลายๆอย่างเข้ามาในชีวิต เพราะนั้นพรสวรรค์ที่จะเกิดขึ้นรอบนี้พลังงานมันเยอะมากเลยค่ะทุกคน แม่หมออยากจะเตือนให้ดูแลตัวเองดีๆนะ สุขภาพอะ เพราะว่าคุณดูพลังงานหรือ portal ที่เขาจะส่งพลังงานมาหาคุณดิมันไม่ใช่น้อยๆนะคะ มันเป็นพลังงานที่เข้มข้นชัดเจนมากนะคะ บางคนอาจจะปวดศีรษะได้ช่วงนี้มึนมัวหัวนะคะ ปวดศีรษะหรือแบบ รู้สึกว่ารับข้อมูลไม่ได้เลย อะไรที่เป็น logic ตรรกะเหตุผลหรือคิดอะไรไม่ได้เลย เพราะคิดแล้วรู้สึกว่าจะต้องเอาออกอ่ะ มันรับข้อมูลไม่ได้ เพราะเขาจะต้องเคลียร์พลังงานของคุณให้ clean ที่สุดอะค่ะ เพื่อรับ องค์ความรู้หรือญาณทัศนะ พิเศษสำหรับคุณ นะคะ ขอดูใต้กล่องสำรับ จริงๆด้วย แล้วแม่หมอจะพูดเลยนะ โดยเฉพาะเรื่องใครที่มีเส้นทางของ โพสที่ต้องมาทำใครที่อยู่ในเส้นทางของคู่ต่างๆ พรสวรรค์ที่จะตื่นขึ้นมาในชีวิตคุณก็คือ คุณจะรู้ว่าใครเป็นคู่ของคุณ คุณไม่ต้องดู pick a card ไม่ต้องดูไพ่ไม่ต้องดูดวงแล้วค่ะ คุณไม่สนใจไม่อยากหาคำตอบ พอคุณไม่อยากหาคำตอบไม่สนใจเดี๋ยวคำตอบมา เดี๋ยวมันจะชัดขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวได้รับสัญญาณขึ้นเรื่อยๆ แล้วรู้สึกว่ามันวางใจมากๆ เพราะอะไร บางคนฝันช่วงนี้มีเกณฑ์ฝันถึงคนที่ใช่ ฝันเป็นลางบอกเหตุถ้าช่วงนี้ค่ะ แม่หมอคิดว่าช่วงนี้จนถึงเดือน มิถุนา คุณฝันอะไรก็แล้วแต่หรือคุณฝันถึงใครก็แล้วแต่ นั่นเป็นการแก้ลายว่าคุณกับพวกเขาจะได้เจอกัน พรสวรรค์พิเศษคือ คุณจะมองเห็นทุกอย่างที่คนอื่นมองไม่เห็น คุณจะเชื่อมโยงกับโลกจิตวิญญาณตัวเอง เพราะนั้นจะทำให้คุณได้รับคำตอบพิเศษเฉพาะ ใครต้องการรู้คำตอบอะไรใคร ถึงเวลาแล้วค่ะที่จะแบบ ทำให้ตัวเองเข้าไปสู่ห้องสมุดในตัวเอง และทำให้รู้คำตอบทั้งหมด ไม่หมอไม่รู้จะอ่านอะไรเลยมันชัดมากกับทุกคนเห็นว่ามันซับซ้อนคุณอาจจะมีญาณทัศนะ ไอเดียความคิด logic ตรรกะเหตุผลแต่สิ่งที่มันโผล่ขึ้นมามันอยู่ลึกสุดเลยอ่ะมันเป็นญาณทัศนะหรือความรู้ที่ละเอียดอ่อนที่สุดชัดเจนที่สุดและทรงพลังที่สุดนั้นพรสวรรค์ที่จะถูกปลุกขึ้นมาอีกรอบนึง หรือมีช่วงเนี้ย ก็คือการตื่นรู้ถึงการรู้แจ้งเห็นจริง และการดาวน์โหลดภูมิปัญญาและ wisdom หรือญาณปัญญา ที่ทรงพลังมา โดยเฉพาะเรื่องของการมีความสุข เจอกัลยาณมิตรเจอคู่หรือพลังงานที่ดึงดูด soul connection มาหากัน นะคะ โอเค มีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างไหม เดี๋ยวแม่หมอใช้ Angel Number สักอันหนึ่งเนาะ นะคะ ใช้ Angel Number สักอันเพื่ออยากจะบอกอะไรบางอย่างกับคุณแล้วกันนะคะ อุ้ยขออภัยค่ะ ทุกคนขออภัยนะ ถ้าแม่หมอทำให้เห็นไม่ชัดอะ แล้วเนี่ย แล้วแม่หมอจะบอกนะ มันไม่ใช่เรื่องของคู่อย่างเดียวด้วย ใครที่มีเป้าหมายอะค่ะ หรือมี purpose ที่ต้องมาทำอะไรอะคุณจะเจอ purpose คุณแน่นอนเลย ว่าคุณจะมาทำอะไรกับงานทางโลกอะ นะคะ จะมีไอเดีย จะมีความคิด จะรู้ได้เฉพาะตัวเลยนะคะ สิ่งนี้อาจจะพูดเป็นคำพูดไม่ได้ แต่จะรู้ได้เฉพาะตัว เพราะนั้นช่วงนี้อยู่กับตัวเองอะดีแล้วอ่ะขอข้อความ ถึงคุณสักหนึ่งใบ หมายเลข โอ้โห protection สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมา protect คุ้มครองดูแลคุณ เขาจะไม่ให้คุณวุ่นวายกับใคร ซึ่งมันสืบเนื่องนะ กับการที่แม่หมอเปิดไพ่เมื่อกลางวันเนี้ยค่ะ คลิปก่อนหน้านี้แล้วกันเนาะคะ ที่บอกว่าข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าทำให้คุณได้อยู่กับตัวเองเนี่ย ช่วงเวลานี้แหละคือช่วงเวลาที่ได้อยู่กับตัวเอง มาเดี๋ยวเรามา หาความหมายกัน protection คุณได้รับการคุ้มครองดูแลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self เพื่อไม่ให้คุณต้องไปวุ่นวายวุ่นวายกับใคร เพื่อให้คุณได้มีเวลาดาวน์โหลดองค์ความรู้อันสำคัญและมหายิ่ง แล้ววันนี้ค่ะวันที่ 23 แม่หมอเปิดไพ่วันที่ 23 พฤษภา เป็นวันที่ประตูบานนี้เปิดออก เพราะนั้นบางคนอาจจะ นั่งธรรมะ เข้าฌานแล้วเลื่อนขั้น เลื่อนระดับพลังงานได้ดีมากนะคะ สารจะมาเยอะมาก ข้อมูลข่าวสาร การ get feel ข้างใน การรู้จากข้างในจะเยอะมาก การตระหนักรู้เรื่องราวจะไหลเวียนเข้ามาเยอะมากนะคะ มา ขอดูข้อมูล ลูก อย่าทำของแม่ตกนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น อุ้ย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  ทุกคนขออภัยนะ ลูกแม่หมอ <laughs> ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะเนี่ย เอ็นดูจริง ไม่ต้องมาทำหางอย่างนั้นเลยอะข้อความถึงคุณนะ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับสิ่งดีๆ ที่คุณเคยหวังไว้ คุณเกิดมาเพื่อเรียกร้องสิ่งที่สูงกว่า ใช้พลังของคุณไปกับ การมุ่งสู่ความทะเยอทะยานของคุณ และจักรวาล จะจัดวางตัวเอง โอ้ ชัดมาก จักรวาลจะจัดวางตัวเอง เพื่อ มอบบุคคลที่เหมาะสม สถานการณ์ และทรัพยากรที่เหมาะสมให้กับคุณ เพื่อทำให้สิ่งต่างๆ เกิดขึ้นเชื่อหรือยัง เขาจะมอบคนให้คุณแล้ว มอบสถานการณ์ให้คุณแล้วเพื่อทำให้สิ่งต่างๆ ที่คุณจะต้องเกิดมาทำเพราะหมายเลข 44 คือ เป้าประสงค์หรือ purpose ได้ทำตาม purpose แน่นอนอุ้ย reunion กันชัดมากนะคะ ก็ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะ ขอบคุณค่ะ